แม่มีเกมจะให้น้องเพลงเล่นนะ
กระโดดกบ
ไม่ใช่
เป่ากบ
น้องเพลงลองไปดูที่ตู้เย็นสิลูก ตู้เย็น ไปดูที่ตู้เย็นสิ เอ๊ะ มีโน้ตอะไรแปะอยู่ อ่านให้แม่ฟังก่อน
Happy birthday ลูกสาวคนเก่ง เปิดตู้เย็น
ดู
ดู
ดูนะ
นะ
เอ๊ะ เจออะไรอีก เจออะไรอีก
ว่า ลงไปดูที่
ลองไป
รอด
ดูที่อะไรคะ จออ
จอ
จออะไรลูก
จอ
คอควายลูก จอ
คม
จอคอม
จอคอม
ก็คือคอมพิวเตอร์ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น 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 <laughs> ไปดูที่จอคอมสิ เกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่าน อ่าน
อีลงไป ในห้องน้ำหลังประตูจ้ะ
หลังประตูจ้า ไปห้องน้ำหลังประตู เอ๊ะ แม่ทำอะไรกับเพลงเนี่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำหลังประตู หลังประตู เอ๊ะ
อ้าวยังไม่ ไปดู
ไปที่
ไปที่ตู้เสื้อผ้า ค่ะ ล
ลองเปิดดู
องเปิดดู
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ลองไปที่ตู้ผ้า อย่าเพิ่งเดินมา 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 แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ มา ตู้เสื้อผ้า
ไปได้หรือยังอ่ะ
มาได้แล้ว มาได้แล้ว ทาดา อะไรเอ่ย มีโน้ต อ่านที่โน้ตก่อน อ่านที่โน้ตก่อน
ผิดตู้ค่ะ กลับหลัง
หอไม่หันอากาศ
หัน แล้ว
เร็วๆ
เร็วๆ
เอ๊ะ ผิดตู้ค่ะ กลับหลังหัน ลูก กลับหลังหัน เข้าใจคำว่ากลับหลังหันไหม
อยู่ไหน
ผิดตู้ค่ะ ผิดตู้ ให้กลับหลังหัน ผิดตู้ ผิดตู้ หนูเปิดผิดตู้ หนูต้องกลับหลังหัน turn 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 ไม่ใช่ turn
เอ้ยทำไมมันล็อกอ่ะ
อ้าว อ่ะ ลองดูซิ อ่านที่โน้ตก่อน อ่านที่โน้ตก่อน
Happy birthday นะพี่เพลงคนเก่งของแม่ อยากเป็นคุณหมอใส่
ชุด
ชุด มา
ให้
ให้ แม่ กับเป๋า
กะ กะป๊า
กับป้า
ดู
ดู
นะ
นะ โอ้โห
โอ้ Happy Birthday นะ
โอ้โห
ไปขอบคุณป๊าก่อนเร็วขอบคุณป๊าก่อน
ป๊าป๊า ลงมาตรงไหนเนี่ย
ขอบคุณป๊าก่อนเร็วลูก ไปหอมแก้มแล้วขอบคุณกลับงามๆ ขอบคุณแล้วขอบคุณป๊ายังอะลูกขอบคุณค่ะ
กับจุด
กล่าวแล้วไหว้ขอบคุณหรือยังอะลูก ทำยังไงก่อนแล้วแม่ล่ะ แล้วแม่ล่ะ
แล้วก็